ทบสามสิบเก้า ลู่ว่ายที่เจ็ดสุพนัทน่านสวิมมิ่งและ
ผมนายอุดมอ้ายประธานชมรมว่ายน้ำภาคเหนือ ขอแสดงความ
ภาค ห้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันนี้ จากการกล่าวรายงานทำให้ทราบถึงวัตถุประสงค์ของการจัดการ
ท่านถัดมานะครับท่านอุปยศที่ของการแข่งขันกีฬาพื้นที่ใหม่เลยนะฮะของสนามแข่งขัน ห้าสิบหก พัติการอ่อนดำเนินรายการ ทุกท่านครับนี่คือบรรยากาศแห่งความสุข
เอาเชิญค่ะ
ลู่ว่ายที่หนึ่งณัฐชัยใจแอน ลู่ว่ายที่สองทวีชัย ยู บี เอ็น สวิมลู่ว่ายที่
Take your marks.
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ ขอทุกท่านปรบมือ
ลู่ว่ายที่ห้าอาทิคุณ เอส เอส พิษณุโลกและลู่ว่ายที่หกเขลางนครลู่ว่ายที่หกพิธีโชคของสวิมมิ่งลู่ว่ายที่เจ็ดพงกรเซอร์ไวเวอร์และลู่ว่ายที่แปด
อ๋องสวิมมิ่ง และลูกว่ายที่แปดปัณวิทย์เพชรรัตน์
ลู่ว่ายที่สองดนยากาวิละลู่ว่ายที่สามณัชชาพร
ครับก็จะมีสโมสรจากหลายๆที่เดี๋ยวสู้หนึ่ง เหรียญทองแดงนนทวัฒน์สาธุมนัสพันธ์ เหรียญเงินลีโอ ควาติรอลี่ครับและเหรียญทองปัชนันจีนมัชยาขอบคุณครับท่านประธานยังจะให้เกียรติมอบอีกหนึ่งรุ่น ขอบคุณนักกีฬาทั้งสามท่าน สำหรับรายการแรกสุดที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ให้ขออนุญาต
อยู่นภัสนันท์วลินค่ะ ลงแข่งที่แปดร้อยค่ะ ได้เหรียญทองค่ะ ชื่อเด็กหญิงณัฐธนานัทขอแก้วค่ะ ได้เหรียญเงินค่ะแปดร้อย ชื่อเด็กหญิงพชพรบุญอิน
ต่อไปเป็น
ได้เหรียญทองแดงค่ะ ลงแปดร้อยค่ะ
ที่สองธีรพัฒน์เลอโลก
ค่ะชื่อกิติการทิพย์คุณค่ะก็เป็นผู้ฝึกสอน
ลู่ที่สามธนกิจ
ของทีมกาวิระค่ะมาจากจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ดาราสวินดาราสวิน
อย่างน้องนะคะก็เราจะซ้อมเช้าเย็น ก็มีบางครั้งที่จะซ้อมช่วงกลางวันบ้างหนึ่งวันเนี่ยมีบ้างเลยที่น้องจะต้องได้ซ้อมเช้ากลางวันเย็นค่ะ ใช้ระยะเวลาก็ไม่ต่ำกว่า สาม เดือนในการซ้อม
และลู่ที่แปดชัยณรงค์
หลังจากนี้นะคะ น้องจะมีแข่งกีฬาแห่งชาติค่ะ
ลูบิเอสุบิน
แล้วก็กีฬา ชิงแชมป์ประเทศไทยในปีหน้า เราจะเตรียมตัวตั้งแต่ปีนี้ค่ะ สิ้นปีนี้จนถึงปีหน้าเลยเมษาปีหน้า มั่นใจแน่นอน